ไปเที่ยวแล้ว เอา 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 เอา
หมา ไอ้หมา
หมา หมา หมา
หมา ไอ้หมา
หมา หมา
หมาที่ไหน
หมามายังไงเนี่ย มีนกข้างหน้าด้วย หนุนนก นก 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 ยายเห็นนกใช่ไหม นก โอ้โห ดูบ้าน ไป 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 ตรงนี้มันสามแยก มีบ้านลงไปนู่น ดูรถดิ เดี๋ยวไปวิ่งเล่นที่รถก่อน